ทำไม ทำไมก้อนหินก้อนนี้ยังติดอยู่ที่หน้าเรา It's not go away ฮัลโหลสวัสดีค่ะทุกคนค่ะ วันนี้อยู่ช่องชูเทนะคะ วันนี้หนูจะมาอยู่กับเกม World War ทู นะคะ Rebuilder นะคะ เกมนี้เป็นเกมที่หนูสนใจมานานมากแล้วนะคะ ในที่สุดก็มีโอกาสได้อัดเกมสักทีนะ ก็เกมนี้ก็เป็นเกี่ยวกับเมืองที่หลังหลัง <laughs> หลังจากเกิดสงครามนะคะ เราก็ต้องมาที่จะ renovate นะคะ พื้นที่ใหม่อ่าเหมือนเขาจะมีให้เลือกนะคะ ว่าเราจะทำที่ไหนใช่ไหมเนี่ยโอ้ทำได้ทุกที่เลยเหรอ Skill Tree Campaign Progress นะคะเดี๋ยวหนูจะเริ่มที่อังกฤษได้เลย เริ่มที่เกาะอังกฤษนะคะไหนดูซิเมืองไหนที่จะแบบว่าสำเร็จเละตุ้มเป๊ะบ้างนะคะ B อันนี้เป็น tutorial นะคะ มันจะเป็น tutorial นะคะ ไบบิรีอ๋อหนูอ่านถูกไหม อ่านว่าไบบิรีนะคะ แม้ว่าการสู้รบภาคพื้นดินนะคะ จะแซงหน้าสหราชอาณาจักรบ้านเกิดของเราไปแล้ว แต่การทิ้งระเบิดอย่างดุเดือดของนาซี ได้สร้างความเสียหายให้กับหน่วยงานทั้งทหารและพลเรือน คุณยังเด็กเกินไปสำหรับการเกณฑ์ทหาร ตอนนี้หลังจากสงคราม คุณตัดสินใจออกจากบ้านครอบครัวและเข้าร่วมความพยายามในการก่อร่างสร้างตัวใหม่ของประเทศของเรานะคะ อุ้ยมีเรื่องราวนะคะ คือเขาบอกว่าแบบเราแบบยังเด็กเกินไปที่จะแบบว่าเป็นทหาร ทีนี้พอสงครามจบลงเนี่ยเราก็เลยออกจากบ้านมานะคะ เพื่อมา renovate เมืองใหม่นะคะ ที่นี่เขาบอกว่า อันนี้ไม่ใช่ โอ้เดี๋ยวนั้นเราเป็นคนที่ไหนเนี่ยแป๊บนึงนะ มีบอกปะที่ฝรั่งเศสอ๋อล็อกอยู่โอเคต้องใส่ต้องเล่นต้องเล่นอังเกาะอังกฤษก่อนนะคะโอเคโอเค มาเริ่มกันนะคะ ว้าว เป็นเกมแบบว่าแนว House Flipping ที่น่าสนใจ
My big brother, Gilbert.
โอ้ยมีเรื่องราว คือเหมือนเราเล่นเป็นเด็กหนุ่มคนหนึ่งที่ยังไม่สามารถไปทำสงครามได้นะคะ แต่ว่าสงครามนั้นได้พรากชีวิตพี่ชายของเราไปนะคะหุยแบบด้วยอารมณ์เพลงที่เขาใส่มานี่มันใช่เลยว่ะโอเค ใช้เมาส์นะคะ เพื่อมองไปรอบๆนะคะ แล้วก็ใช้ ดับเบิลยู เอ เอส ดี นะคะ ในการเดิน โอเค รู้เรื่อง โอ้ โอ้ โอเคนะ Task Log นะคะ สิ่งที่เราต้องทำนะคะ จะอยู่ทางมุมซ้ายบนของหน้าจอนะคะ เราสามารถสลับระหว่างหมวดหมู่ได้ โดยใช้ปุ่ม U นะคะ รายการวัตถุประสงค์ทั้งหมด พร้อมคำอธิบายโดยละเอียดมีอยู่ในเอกสารของเรา คุณสามารถเปิดได้ในเมนูแท็บหรือกด J นะคะ เราต้องบรรลุอ่าเลเวลหลักทั้งหมดก่อนถึงจะได้ไประดับต่อไป เราต้องไปเก็บวัตถุใช่ไหมอืม อันนี้นะคะ Highlighting การเน้นวัตถุดิบแบบโต้ตอบนะคะ กด Ctrl ซ้ายนะคะ เพื่อที่จะไฮไลท์วัตถุที่เราสามารถโต้ตอบได้ด้วยมือหรือเครื่องมือ โอ้ กดไฮไลท์ อ่า อันนี้คือเราสามารถ F เก็บได้ อ๋อ นี่คือเรากำลัง renovate อยู่ใช่ป่ะ หรือว่าอะไรวะเนี่ย อันนี้คือเหล็ก อ๋อ มันเป็นวัตถุดิบที่เราเอาไปทำนู่นทำนี่นะคะ ใช้ อ่า ตัวนี้ใช่ปะโอเค เอ๊ะ มันถึงมาวะเนี่ย ลอง cutting position อ๋อ ตรงนี้ อ๋อ มันคือรางน้ำนี่เอง แล้วก็เก็บเหล็กนะ เสร็จแล้วเราก็ อ่า ใช้เหล็กที่เรามีนะคะ กดนี่ ใช้สาม ใช้สามเหล็ก อ๋อ โอเค เข้าใจ ต่อไปนะคะ กดแท็บ อ๋อ นี่คือ task ของเรา ต่อไปเราต้องสร้าง อ่า อันนี้ใหม่นะคะ เรียกว่าอะไรบ่อน้ำเหรอ เก็บไม้ เก็บไม้ เก็บหิน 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 อืม สร้างใหม่นะคะ ใช้ค้อน hammer ตุบ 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 ได้ไหม rebuild แล้วเราก็ต้อง อ๋อ ต้องทำลายก่อนใช่ทำลายเสร็จแล้วก็เดี๋ยวหนูไปเอา อันนี้ก่อน brick ชุบ ได้ไหม หรือว่ามันต้องใช้ hammer วะเอ่อ ต้องใช้หินใช่ไหมโอเค ใช้สิบสองหินนะคะ สร้างใหม่ แล้วก็อะไรอะไม้เหรอโอ้จะมีหลังคาด้วยนะ อันนี้ใช้ห้าไม้ไม่พอนะคะ เอ มีไม้ให้เก็บอีกไหม ไม้เราก็มีอยู่แค่นี้หรือเปล่าอ๋อโอเค ได้ไม้ละ ใส่ไม้ลงไป จุ๊บ นี่ก่อร่างสร้างตัวใหม่นะ อ่า ใส่หลังคาต้องใช้การสร้างหรือซื้อ ต้องซื้อเหรอ ซื้อหลังคาใหม่ทำเองไม่ได้เหรอเนี่ย เวิร์กช็อปนะคะ การซื้อแล้วก็การสร้างในเวิร์กช็อปนะคะ คุณสามารถซื้อไอเทมด้วยความสามารถในการก่อสร้างหรือประดิษฐ์จากวัตถุดิบได้นะคะ หากต้องการเปิดเมนูเวิร์กช็อปให้ไปที่เวิร์กช็อปแล้วกดปุ่ม F นะคะ แถบเครื่องมือมีรายการที่อาจช่วยคุณได้ในกระบวนการการสร้างใหม่ เช่นบันได แถบวัสดุก่อสร้างประกอบด้วยรายการสำหรับการดำเนินการซ่อมแซมขั้นสูง เช่นวัสดุปิดหรือหลังคาอ๋อไหนดูซิซื้อเรา craft ได้ไหมนี่ไง roof craft อ่ะ craft แล้วใช่ไหมโอเคใส่ เย้ เราสามารถที่จะกด continue เพื่อที่จะให้เกม improve score ของเราเหรอ finish ทำสกอร์ได้มากกว่านี้เหรอเอามาเรา finish เลยกัน หนูอยากเล่น หนูไม่อยากเล่นตอนเยอะแล้ว ฮ่าแฮ่ไหนต่อไปนะคะ Sandbox Content Unlock เฮ้ย มี Sandbox ด้วยเหรอ มีการเพิ่มนะคะ กล้องถ่ายรูปนะคะ บอล แล้วก็ไม้กางเขน อ่า ตู้เสื้อผ้า แล้วก็ม้านั่ง อุ้ย ดีว่ะ ต่อไปนะคะ เราจะไปที่ Gimberg Train Station เมื่อคุณเดินทางนะคะ ไปลอนดอนเพื่อช่วยสร้างเมืองใหม่ รถไฟของคุณต้องหยุดกระทันหัน สถานีรถไฟในเมืองกิน กิม กิมเบิร์ดอยู่ในสภาพปรักหักพัง แม้ว่าสงครามจะยังมาไม่ถึงพื้นที่เหล่านี้ แต่ว่าสิ่งที่เกิดขึ้นที่นี่ ก็ทำให้เส้นทางการเดินทางไปยังเมืองหลวงนี่มันพังลงนะคะ โอเค เราจะไปสร้างทางรถไฟใช่ไหม ไป คือหนูรู้สึกดีมากนะที่มันมีเรื่องราวแบบเนี้ยเหมือนกับเราไม่ได้แค่แบบว่ามันเหมือนแบบเรากำลังเดินทางไปลอนดอนแล้วอยู่ดีรถไฟก็หยุดนะคะเพราะว่ามีการระเบิดที่เขาเรียกว่าอะไรวะสถานีนะคะทำให้เราต้องไปซ่อมโอเค ยินดีต้อนรับสู่กิมเบิร์ตนะคะสถานีรถไฟกิมเบิร์ตและบริเวณโดยรอบได้รับความเสียหายแม้ว่าหมู่บ้านจะไม่ใช่เป้าหมายของการโจมตีทางอากาศก็ตามอาจจะมีระเบิดตกที่นี่โดยบังเอิญหรือเปล่านะหรืออาจจะมีระเบิดในการขนส่งกระสุนหวังว่าจะไม่มีผู้เสียชีวิตนะคะระดับนี้ได้รับแรงบันดาลใจจากเหตุการณ์โศกนาฏกรรมของภัยพิบัติทางรถไฟของโซแฮมนะคะซึ่งเกิดขึ้นเมื่อวันที่สองมิถุนายนสองสี่แปดเจ็ดนะคะมาจากเรื่องจริงนะคะได้รับแรงบันดาลใจ ยินดีต้อนรับสู่กิมเบิร์ดนะคะงานและคำอธิบายสามารถพบได้ในบันทึกประจำวันได้แบบโอเคไปเลยมามันเป็นอะไร <laughs> ทำไม ทำไมก้อนหินก้อนนี้ยังติดอยู่ที่หน้าเรา It's not go away เราสามารถใส่ไปใน อันนี้ได้ปะวะใส่ไม่ได้ด้วย Oh my god โอเคเขาบอกว่าให้เราเคลียร์ทางรถไฟนะคะแล้วก็ซ่อมสถานีเป็นซ่อมกำแพงสถานีนะคะแล้วก็สร้างหลังคาของสถานีแล้วก็ลบแท็กที่เสียหายไปโอเค ไหนยังไงบ้างนะคะแต่ว่าก้อนหินก้อนหินก้อนนี้จะอยู่ติดหน้าเราตลอดกาลปึ๊บไฮไลท์โอเคชัมเราสามารถเก็บอาไม้ได้นะคะเป็นสิ่งสำคัญมากเลยในการเก็บวัตถุดิบพวกนี้นะคะเราเอาไปแปรรูปเอาไปรีบิวใหม่นะคะเขาเรียกว่ารีไซเคิลอ่าอันนี้อันนี้เขาสอนแล้วทำไมเขาขึ้นตลอดเลยอ่ะโหดูดิที่นี่คือเละตุ้มเป๊ะไปหมดเลยซ่อมอันนี้นะคะอันนี้คืออ๋อ อันนี้คือโต๊ะคราฟเราชื่อถังไม้เหรออ๋อ เอาของได้นะคะขึ้นได้ไหมอ่ะไม่ได้อ่าอันนี้คืออะไรนั่งร้านเหรอนั่งร้านแล้วมาทำอะไรยังไม่รู้เดี๋ยวเอาไว้ก่อนนะคะ ชึบ ชึบต้องไปดูแถวนี้ก่อนว่ามีอะไรเก็บได้ไหมโอ้ทางพังหมดเลยทุกคนอันนี้ใช้ค้อนนะคะในการทำลายแบบว่าสิ่งก่อสร้างแบบว่าเขาเรียกว่าอะไรทุบออกทุบพังก็ทุบออกนะคะเก็บ เก็บเหล็กมาเก็บก้อนหินโหเละตุ้มเป๊ะ